สวัสดีครับเด็กๆ พบกับสื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูโยก็นำเสนอในเรื่องของตรวจคำตอบด้วยตัวเอง ภาษาไทยป.6 นะครับ จากหนังสือแบบฝึกหัด ภาษาไทยนะครับ จากสำนักพิมพ์สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว.นะครับ ในเรื่องของระดับภาษา ราชาศัพท์ ภาษาถิ่นในหน้าที่ 54 ถึง 61 นะครับ จัดทำโดยคุณครูธนินท์รัฐ กฤษฉันทัชท์ ศิริวิศาลสุวรรณนะครับ คุณครูโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ให้นักเรียนนำหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะครับ และเราจะตรวจคำตอบด้วยตัวเองไปพร้อมกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลย ก็จะเป็นหน้า 54 นะครับ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 54 นะครับ โจทย์นะครับก็คือให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดเนี่ยไปเขียนให้ตรงกับภาพ แล้วสังเกตการใช้คำนะครับ ก็จะมีคำว่าซาว วัว กระบือ แม่หญิง รับประทาน ลูกม่วง ปลาหาง คิลานเภสัช พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เรามาดูในส่วนของระดับภาษานะครับ ถ้าเป็นภาษาปากเนี่ยรูปภาพเราก็จะเรียกว่าวัวนะครับ ถ้าเป็นภาษากึ่งทางการตรงนี้นักเรียนสังเกตรูปภาพนะครับ ก็จะเรียกว่ารับประทาน และในส่วนของภาษาทางการนะครับ นักเรียนสังเกตรูปภาพนะครับ ก็คือกระบือนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นหน้า 54 นะครับ ให้นักเรียนมาดูที่คำราชาศัพท์นั่นเองสำหรับพระมหากษัตริย์นะครับ เราก็จะเรียกรูปภาพว่าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ แล้วนักเรียนสังเกตรูปภาพนะครับ ก็จะเป็นยาต่างๆนะครับสำหรับพระสงฆ์เราก็จะเรียกว่าคิลานเภสัชนะครับ แล้วก็คำสุภาพนะครับ ก็จะเป็นปลาหางนะครับ ส่วนภาษาถิ่นนะครับภาษาถิ่นนักเรียนสังเกตแบงค์20 บาทนะครับ ภาษาถิ่นเหนือบอกจำนวนนะครับ ก็คือซาวนั่นเองครับ ส่วนภาษาถิ่นใต้นะครับมะม่วงก็จะเรียกว่าลูกม่วงนะครับ แล้วก็ภาษาถิ่นอีสานนะครับ ผู้หญิงนะครับ ก็จะเรียกว่าแม่หญิงนะครับ เรามาเปิดไปที่หน้า 58 นะครับ ในข้อ 1 ใหญ่นะครับ นักเรียนมาสังเกตพร้อมกับครูโยนะ คำสั่งนะครับให้นักเรียนเลือกคำสุภาพที่กำหนดไปเติมลงในช่องว่างนะครับ ที่เขาให้มาก็จะมีคำว่าแพทย์ รับประทาน ผึ่ง ดื่ม เข็มซ่อนปลายนะครับ เรามาดูที่ข้อ 1.1 นะครับ ไปพร้อมกับครูโยเลย คุณแม่ให้น้อยนำผ้าเช็ดตัวที่ชื้นๆมาผึ่งแดดนะครับ อันนี้ก็ถูกต้อง ถ้าใครถูกติ๊กถูกนะครับใครผิดก็ กากบาทผิดนะครับ แล้วก็แก้ให้ถูกต้องด้วยปากกาสีแดงครับ ข้อ 1.2 นะครับ ดวงแก้วป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ คุณแม่จึงพาไปพบแพทย์นะครับ 1.3 นะครับ เราควรดื่มนมทุกวันและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และ 1.4 นะครับ กระดุมเสื้อของฉันหลุดคุณครูจึงนำเข็มซ่อนปลายมากลัดให้นะครับ ต่อไปนะคะก็เป็นข้อ 2 ใหญ่แต่ในหน้าเดิมนะครับ คือหน้าที่ 58 ด้านล่างนะครับของแบบฝึกหัดนะครับ คำสั่งนะครับให้นักเรียนเปลี่ยนคำในวงเล็บให้เป็นคำกริยาราชาศัพท์ให้ถูกต้องตามฐานะของบุคคลในประโยคนะครับ 2.1 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในวงเล็บมีคำว่าห่วงใยนะครับ เราเปลี่ยนเป็นทรงห่วงใยนะครับ ในความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกรทุกท้องถิ่นทั่วราชอาณาจักรนะครับ ต่อไปข้อ 2.2 นะครับ ปวงชนชาวไทยต่างพร้อมใจกันเดินทางมา รอรับนะครับ เราเปลี่ยนเป็นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนะครับ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวณลานพระราชวังดุสิตครับ ต่อไปข้อ 2.3 นะครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญาดู เราเปลี่ยนจากคำว่าดูนะครับ เป็นคำว่าทอดพระเนตร นิทรรศการแสดงสินค้าอัญมณี และเครื่องประดับด้วยความสนพระทัยนะครับ ต่อไปข้อ 2.4 นะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีไปนะครับ เราเปลี่ยนจากคำว่าไปเนี่ย เป็นคำว่าเสด็จพระราชดำเนิน เยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 3 ถึง 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 นะครับ ข้อที่ 2.5 นะครับ ดำรงจะบวชเปลี่ยนจากคำว่าบวชเป็น บรรพชานะครับ เป็นสามเณรส่วนดำริจะบวช เปลี่ยนจากคำว่าบวชเป็นอุปสมบทนะครับ เป็นภิกษุนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับเด็กๆ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อ 3 ใหญ่ นะครับข้อ3ใหญ่หน้า59นะครับนักเรียนก็เปิดไปเลยนะ นักเรียนคำสั่งเขาให้ทำอะไรให้นักเรียนแก้ไขข้อความจากภาษาระดับปาก ให้เป็นภาษาระดับทางการก็คือมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความสุภาพนะครับอย่างตัวอย่างนะนักเรียนสังเกตพร้อมกับครูโยนะหนูเรียนหนังสืออยู่ปี2คณะวิทย์ มหาลัยเกษตรค่ะ แก้ไขเป็นนะครับดิฉันศึกษาอยู่ชั้นปีที่2คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ต่อมานักเรียนดูที่ไฮไลท์สีดำนะอย่างข้อ 3.1 ก็จะมีคำว่าพ่อกับหมอรักษาตานะครับประโยคก็คือพ่อของสารติเป็นหมอรักษาตาแก้ไขเป็นบิดาของสารติเป็นจักษุแพทย์นะครับอันนี้ก็จะสุภาพมากยิ่งขึ้นเพราะเป็นภาษาระดับทางการนะครับต่อไป 3.2 นะครับรวงข้าวได้เจอเพื่อนเยอะแยะที่งานศิษย์เก่านะครับ แก้ไขเป็นรวงข้าวได้พบเพื่อนมากมายที่งานศิษย์เก่าครับก็จะดูสุภาพมากยิ่งขึ้นนะครับข้อ 3.3 นะครับคนแก่ย่อมอยากให้ลูกหลานอยู่ใกล้ชิดแก้ไขเป็นผู้สูงอายุย่อมต้องการให้บุตรหลานอยู่ใกล้ชิดนะครับ ต่อไปเป็นข้อ 3.4 นะครับเหล่าลูกเสือต่างช่วยกันทำกับข้าวระหว่างเข้าค่ายพักแรมนะครับเราก็แก้ไขเป็นเหล่าลูกเสือต่างช่วยกันทำอาหารระหว่างเข้าค่ายพักแรมนะครับ ข้อที่ 3.5 ข้อสุดท้ายนะครับอารักษ์เดินทางโดยรถทัวร์ไปโคราชแก้ไขเป็นนะครับอารักษ์เดินทางโดยรถโดยสารประจำทางไปจังหวัดนครราชสีมาครับ ต่อไปนะครับข้อ 4 ใหญ่หน้า 59 ถึง 60 นะครับให้นักเรียนแต่งประโยคเป็นภาษาถิ่นตามที่มีความรู้หรือความสนใจ 3 ประโยคแล้วแปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานนะครับอันนี้ครูโยยกตัวอย่างนะเขามีตัวอย่างให้อย่างเช่นภาษาถิ่นเนี่ยเอาถิ่นเหนือก่อนนะครับเฮาจะปิกบ้านไปแอวนะครับก็แก้ไขเป็นภาษาไทยมาตรฐานก็คือฉันจะกลับบ้านไปเที่ยวนะครับ งานสงกรานต์วันผูกนะครับก็คืองานสงกรานต์พรุ่งนี้นะครับ อันนี้ครูโยยกตัวอย่างเนอะก็จะมีเอาอันนี้ก็คือเป็นแนวคำตอบนะครับอย่างเช่นนะคะข้อ 4.1 ครูโยก็กำหนดเป็นภาษาถิ่นเหนือนะครับภาษาถิ่นเหนือเช่นวันนี้อากาศร้อนเฮาต้องนำจ้องไปตวยนะครับก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยมาตรฐานก็คือวันนี้อากาศร้อนเราต้องนำร่มไปด้วยนะครับ 4.2 เป็นภาษาถิ่นอีสานนะครับตัวอย่างประโยคนะครับอีพออีแม่ กินตำบักหุ่งแซบอีหลีนะครับแก้ไขเป็นภาษาไทยมาตรฐานก็คือพ่อแม่กินส้มตำอร่อยจริงๆนะครับส่วน 4.3 นะครับภาษาถิ่นใต้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับไข่นุ้ยไปแล้วหวันตกดินนะครับ แก้ไขเป็นภาษาไทยมาตรฐานก็คือเด็กชายไปดูพระอาทิตย์ตกดินนั่นเองครับ ต่อไปหน้า 60 ด้านล่างนะครับ โจทย์กำหนดว่าการฝึกใช้คำให้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคลทำให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องระดับภาษาคำราชาศัพท์และภาษาถิ่นได้ดังนี้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเปิดไปในหนังสือแบบเปิดไปในหนังสือหลักเปิดไปในหนังสือหลักภาษานะครับหรือ ในหนังสือแบบฝึกหัดด้านหน้าเนี่ยก็จะมีแนวที่จะบอกนะเปิดไปที่หน้า 55 ก็ได้นะครับก็จะมีคำตอบอยู่นะครับอันนี้ก็ให้นักเรียนสรุปเนาะอันนี้ครูโยสรุปคร่าวๆเป็นตัวอย่างคำตอบนะครับคำราชาศัพท์ก็คือเป็นคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์ พระสงฆ์ข้าราชการผู้ใหญ่และบุคคลทั่วไปตามฐานะของบุคคลนั้นๆนะครับส่วนระดับภาษาคืออะไรระดับภาษาก็คือเป็นภาษาที่ใช้แตกต่างกันตามกลุ่มคนแบ่งเป็น3ระดับก็คือระดับทางการระดับกึ่งทางการแล้วก็ระดับปากนะครับ สุดท้ายนะครับภาษาถิ่นก็คือเป็นภาษาที่ใช้พูดสื่อสารกันภายในท้องถิ่นแบ่งตามลักษณะภูมิภาคได้3ภาษาคือภาษาถิ่นเหนือถิ่นอีสานและภาษาถิ่นใต้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสรุปนะครับก็คือเป็นแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดนะครับก็จะมีคำที่กำหนดให้นะครับก็มีคำว่าฉัน มืออื่นนิมนต์ร่อยจังหู้ถวายพระพรชัยมงคลพยากรณ์พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ตาลก๋วยสลากเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะครับนักเรียนเปิดหน้า61นะเปิดหน้า61ได้เลยครูโยก็จะมาให้นักเรียนตรวจคำตอบด้วยตัวเองนะครับ เรามาดูที่ข้อความที่1นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับต่อไปประโยคที่2นะครับกระผมมานิมนต์หลวงพ่อไปฉันภัตตาหารที่บ้านขอรับนะครับ ต่อไปประโยคที่3นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศว่าในระยะนี้จะมีฝนตกชุกทั่วประเทศนะครับต่อไปประโยคที่4นะครับ ตาลก๋วยสลากเป็นประเพณีของหมู่เฮาจาวล้านนานะครับ ต่อไปข้อประโยคที่5นะครับมืออื่นพวกเฮาสิไปเบิ่งหมอลำนะครับและประโยคที่6นะครับเมื่อทุกคนได้ลองชิมแกงเหลืองปักใต้ต่างร้องเป็นเสียงเดียวกันว่าร่อยจางฮู้นะครับก็คืออร่อยมากๆนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ ตรวจคำตอบด้วยตัวเอง ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ ก่อนจากกันนะครับครูโยก็มีข้อความดีๆนะครับ มาฝากนักเรียนเช่นเดิมครับ เกิดเป็นคนไทย ใช้ภาษาไทย ให้ถูกต้องนะครับ วันนี้ครูโยขอลาไปก่อน สวัสดีครับเด็กๆ